มีโอกาสกลับมาเล่นเกม PES สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราก็จะมาเปิดตัวนักเตะกันนะครับ ว่าจะมีนักเตะลีกใดบ้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผม โดยจากที่สังเกตดูคร่าวๆนะครับ ก็นักเตะมากหน้าหลายตานะครับผม โอ้โห อะไรเนี่ยหืมมีนักเตะ Anniversary นะ สามสิบ ปีหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะ นี่ครับนักเตะของ Spanish นะครับผม แล้วก็มีอะไรมากมายนะครับ เยอะแยะแยะเยอะนะ แต่ที่สำคัญที่สุดครับ จะเป็นหมวดของนักเตะ Epic Destroyer นะครับผม นักเตะที่มีความคิดถึงนะครับผม หรือเปล่านะ เออ โอ้โห เฮ้ย มีปีเก้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห มีปีเก้ใครอะอาเดโน แล้วก็ใครอะบัตโจใช่ไหมน่ะ คนนั้นอะอือหือ ตำนานแท้แท้แท้ทูนะ แต่พี่สมาร์ทมีแค่หนึ่งร้อยสองเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญฟรีนั่นแหละ ที่ได้เมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราไปสุ่มมั่วๆกันดีกว่า ถ้าถือว่าได้นี่ก็ถือว่าเป็นดวงมหาเฮงมากๆนะครับ เนี่ย บัตโจ้โอ้โห ดูครับ มี double touch ด้วยนะ อือหือ แล้วก็ใครเขาเนี่ยอาเดโน่ครับอาเดโน่นี่ก็อยากได้นะครับผม ก็อยากได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอาเดโน่นะครับผมโอ้นักเตะในตำนานที่แบบเลื่องลือนะ ระดับตำนานมโหฬารเลยนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะที่พี่สมาร์ทอยากจะได้ก็คือเจอราร์ดปีเก้นะเนี่ยครับ เจอราร์ดปีเก้นะครับผมถ้าได้สักตัวนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าเรามีแค่หนึ่งร้อยสองเหรียญนะ เพิ่งแบบไปเปิดอะไรมาเมื่อกี้เนี่ย อืม มาครับลุ้นครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ แล้วก็เปิดไอที่ action นะหนึ่งครับสอง สาม สี่กด cancel นะห้า หก เจ็ดอ่ะแปด เก้าอันนี้กดฟรีไปเลยอ่ะคืออะไรครับรู้กันครับ อะไรได้อะไรดูนะครับ อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีแสงอะไรสักอย่าง คืออะไรวะ คืออะไรยังไง เฮ้ยแสงสีทองเฉยเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้กูพูดเล่นนะเนี่ยพูดเฮ้ยกูได้จริงเหรอเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกูได้บัตโจ้เหรอเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยมีแค่หนึ่งร้อยสองเหรียญเองนะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยซื้อมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรนะครับ เฮ้ยพี่สมาร์ทได้บักโจ้เลยเนี่ย เฮ้ยได้บักโจ้เฉย อะไรนะครับเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาโคตรๆนานหรือว่าแบบเซิร์ฟมันแจกวะ เฮ้ย อะไรนะครับเนี่ยคืออหย่างวะเนี่ย โอ้โห ไงต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ PES สองพันยี่สิบห้า มากนะที่ หวนกลับมาเล่นนะครับแล้วก็มาลองอัดคลิปดูนะ โอ้โห แต่สเปนนิดนี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอืมลองเข้าไปดูดิ ลองเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย เรามีแค่หนึ่งร้อยสองเหรียญแต่ใช้เหรียญฟรีในการกดอะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยถึงแบบแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะ จะได้ไม่ได้ก็เรื่องของมันเถอะเนี่ยเอ็มปะปงปะเป้อะไรเนี่ยอืมเปริตเปเลตเนี่ยอืมแค่นี้ก็พอใจแล้วได้บัตโจเฉยโอ้โห แค่นี้ก็นอนหลับฝันดีแล้วนะครับอือเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะครับผม โอ้โห พี่สมาร์ทยังอึ้งอยู่นะตอนนี้นะ อึ้งมากๆเลยเราได้ได้ยังไง นะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่สมาร์ทขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไว้จะมีเทคนิคในการเปิดยังไงก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่สมาร์ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ไม่ต้องดูละเนาะเพราะว่ายังไงก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าว่ามันได้ไปแล้วเนาะโอเคนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ